สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน Berded นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการค้นหาเบอร์มงคลที่ถูกใจผ่านเว็บไซต์ Berded กัน โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะมาโฟกัสกันที่เบอร์เซเว่นจะค้นหาอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเบอร์เซเว่นกันก่อน เบอร์เซเว่นเนี่ยคือเบอร์มงคลที่มีตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะคะ ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งซ้ำกันถึงเจ็ดตำแหน่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ที่หายากในระดับหนึ่งเลย สำหรับการค้นหาเบอร์เซเว่นนะคะ เราก็จะไปค้นหาได้โดยการไปที่ช่องลักษณะเบอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นเบอร์เซเว่นนะคะ หลังจากนั้นก็กดค้นหาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หน้าเว็บก็จะแสดงผลออกมาเป็นเบอร์มงคลที่ถูกระบุโดยผู้ขายว่าเป็นเบอร์เซเว่นนั่นเอง ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ มีประมาณไม่กี่เบอร์ค่ะ จากนี้ก็คือสามารถเลือกดูจากผลรวมแล้วก็ความหมายได้ตามต้องการเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงเทคนิคการค้นหาเบอร์มงคลที่ถูกใจบนเว็บไซต์ Berded ยังมีเทคนิคการค้นหาแบบอื่นๆที่จะทำให้คุณเจอเบอร์มงคลที่ถูกใจคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น สามารถติดตามได้ในคลิปถัดๆไป สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด Berded ขอบคุณค่ะ